โต๊ะหน้าบ้านสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนสุมองสุบอน
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ปาทีเท่า
ปั่นข้าวเช้า
สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย ปาขี่งัวเนาะ โอ้โหเลย ขึ้นมาแล้วก็ขี่ใส่เดินทั่วบ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่มินนี่ ได้ยังมากินเด้บ้าง ปาทีเท่าพี่น้องเอ้ย โอ้ปิ้งปลา
เห็ดสมโตด้วยเนาะ
ปิ้งปลาตำทั่ว แล้วก็ต้มซีน
เขาบอกว่ามีปลาตัวใหญ่ท่านเขาจะสมแล้ว
อืม
อ่าที่เท่าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เบิ่งบ่ซะ แต่ก็เห็นคือว่าแล้วเนาะเอามา ปลาสองตัวบักใหญ่สามตัว ลาบก็พอกินตัวนึง
จัด กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย เจ็บหัวมัวตาพี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นมาเมื่อคืนนี่ป๊าดตีงก็บ่ได้มันปวดกระตู
บ่ได้บ่ นักกระโตปวดกระโต
<coughs> ถือคิงไข่ใส่คิงหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้อุกโลกกัน
ลม ว่าลมออกแม่นโลด
ถือคิงไข่ใส่คิงหนาวอีกแล
เบิ่งอย่าไปอย่าไปไปได้จังกิน
้วพี่น้องเอ้ย
มี ถอย
เด้อพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันสุขุสุคน มื้อนี้พ่อมินนี่เขาคั่วเองเด้อพี่น้องเอ้ย ตำมักทั่วเท่าแม่ปิ้งปลา ซอยกัน
แกงซีดนะ
กินข้าวเด้อลุง กินข้าว บ่ได้เอาดอก
ได้มาแต่ง
เพิ่นมาขายมักแตงมักทั่วพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าลืมแคปภาพ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาตัวใหญ่ หมดจอมากินข้าวเช้าน้องกันพี่น้องสุขุสุขคนสุมองสุบอนผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะ อยากเช้าแซ่บๆน้องกันมานี่ เดี๋ยวพี่น้อง กินข้าวเช้า
จะได้ไปให้ลอย แบ่งบอกว่าเลยลูกเขาบอก
เด้อตอนนี้บัดคำเขาก็ ว่าทางนี้เอาแม่เราจบ
เจ้าพี่เขาเจ้าพี่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
ปิ้งปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปลา
นี่พี่น้องเอ้ย
ปลาตัวใหญ่
โอ้
ปลาจีนแน่
บีเมื่อฝากลูกก่อนพี่น้องเอ้ย
เอามาให้ประตูที่เราไปกินปลานะ
นะตัวนี้เสียบลูกฝากลูกสาวน้ำเนี่ย อ่ะลงมือโอ้ยมันขนาด มาพี่น้องมาตำทั่ว
มันได้ปลานะ
ปิ้งปลา เนี่ย
น้ำตะกร้างมอนนะ
กลางลายเนาะ จะเป็นอะไรได้บริชีมใช่ไหมฮะ ตำมาทั่ว ปกติแม่มันนี่เราจะเป็นผู้ตำ ผมเมื่อมา มาเที่ยงคืนนี่ ป๊อด เจ็บหัว
ไปเบิ่งกระเพาะกับน้าไม่ร้อนเมื่อนะวะ
แล้ววะ จะไปหมอก็จะพอดหมอคืน
อืม
อืม
เลิกว่ะ ป้าฉันเจ้าไปพอดบ่ บ่เร็ว
ไปเบิ่งก็จะพอดบ่
อืม เบิ่งลูกเบิ่งหลานพอดเนาะ เอากำลังใจให้เขา
อืม
เอากระหัดพอนใส่สินมีใส่ดำแพ้มัดแอว
อืม
ใส่เบียงใบ
ไปชุดข้างแรกวะ
ใส่ชุดกักแน่แล้วคืน
อืม
เขาเจียนแข่งขันบัดบุญบ้านเฮา
อากาศหนาวมาอีกเลยพี่น้องเย็นเย็น ไว้มาในร่มอยู่นั่นนี่
โดยหุ่งว่าเขาพ่อน้ำลูกน้ำหลานเนี่ยมันเท้า เขาบ่ได้ว่าหัวเขา
บ่เข้าบ่พาไปบ่
หัวเข้าบ่พาไปว่ะ ใจยังไปได้อยู่ดอกหัวเข้าพุ่นว่ะ
อืม
ไปหุ่งหัว
ไก่ไว้พอนะเนาะ
มันเฒ่าแล้วได้ว่ามันเจ็ดสิบแล้ว
อืม
ก็ให้ลูกให้หลานแล้วว่ะ พ่อ เจ้ากับผู้เจ้าแล้วนำพาเพิ่น
อันนี้ก็เจ็บปาก ใครแน่ละ คือกินไข่พี่น้อง
ช่วงนี้บ่ไข่ก็เป็นหวัด
นักหัว ปวดกระโตเฮาน่ะ โอ้ลุกก็บ่อยากขึ้น โอ้ย
คือว่าบ่ทันใจบาทก็คักนี่ เฮ็ดมาจากประเทศแล้ว
เวลาขนมใช้เยอะ
ว่านั้นมันคือวิดีโอว่ากับนมกองนึง เบิดแล้วยังกองเดียว
ลมมันลอยอยู่ ทำแบบผิดมัน
อยากมันอยากกับเขา
มันได้ นี่นะผมมักบ่ปาน มันผมบ่ มัก
เป็นท้องมันแซ่บ
กินข้าวกับพ่อปานนั่นพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอ
ข้าวก็บ่แซ่บดอก
เนาะ พ่อบ่ลองจองแจง กินพี่น้องเอ้ยกินเพื่ออยู่ <laughs>
กินก็แล้วไป ไปบ่เบิดแฮง
พอดีมันถือ อุปกรณ์ลงห้องจะดีจะดี
อืม
หาหน่อไม้มาแล้ววะ
ส่วนมันเนาะ
อืมมัน
ปลาใหญ่มัน
ให้ จะคุมเนาะ อาชีพนี่ แสดงว่าเขาเอา ตีนออกมาเบิด
อืม
จะขมว่ะ
ทำได้ข้าวป้อนอาหารเนาะ
กินแล้วมัน ยังบ่ กินกันน้อยๆนะตรง
บ่มักกะแม่นบ่บ่มักข้าว
เห็นเขากินนั่นกินนี่มันอยากแล้ว
เนาะมันกินแล้วเนาะใหญ่นะ ก็ปีป่าแล้วล่ะ
อืมอันหอดปี
อ๋อปีบ่
อืม
ก่อนแล้ว
ที่จะหาเนี่ยหอดปี ครบรอบหนึ่งปี ที่จะหา
ช่วงหาปากแกเนาะบ่เห็น อ๋อบ่ครับเดี๋ยวว่าแม่มันอยู่ติ
อืม แม่ว่าก็มาวัน
อืม
ชื่นนะเนาะ วันอาทิตย์นะเรามา
ก็บ่หายเราอยู่นำพ่อ
มา
ติดพ่อ
อ๋อ เดี๋ยวมันง่ายครับพอไปเฮ็ดงานครับ
อืม
แซ่บเลยต้องแซ่บ ข้าวเย็นเนี่ยอยากเทิงๆ เหนียว
ผมสองเทื่อแล้ว เนี่ย
ๆอืม เสียงสนุกว่าวไปน้ำพี่น้องเอ้ย จีใส่มะกอก มันนี่กำลังเป็นเนาะ
แล้วคนจังเป็นหวัดนะดอกนี้
อืม นั่นๆมาแบบ
อืม ดอกนี้เป็นหมาก เป็นดอก
อืม
คนเป็นหวัด
มันหวานเนาะ
อืม
น้ำมันหวาน
ของแซ่บก็บ่แซ่บ ทำนั้น เขาบ่แซ่บแต่เหิง
หอยอ่ะ
เออ
แหมลำนี้เอาไปลงลง
อ่าอ่าอ่า
เอาไว้ทำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เราจะให้กินอยู่ เราจะให้กินอยู่
ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี